นี่อ่อมหอยเด้อครับผม
ใส่เข้าไป
น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ตะไคร้ประมาณ2ต้นนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่หอยของเราลงไป หยอดเกลือลงไปครับ ใส่น้ำปลาร้าตามใจชอบเลยนะครับ
ไปไหม
ผงชูรสตามใจชอบ
ไม่น้อย
ปิดท้ายด้วยน้ำปลา น้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับ ผักลง ผักชีลาว ต้นหอม ผักปังครับ
หลายเกิน ผักออกมา
ใส่หลายกะแซ่บหลายเด้อครับ นี่ครับ เอา คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ ชิมเนี่ย
ชิม
ไว้นะครับ สำหรับอ่อมหอยครับ อาหารอีสานพื้นบ้าน